5 สาเหตุที่ทำให้ท้องผูกและถ่ายไม่ออก
What?
ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ดีๆสักคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆนะคะ repost ได้ repost เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ทานไฟเบอร์ไม่เพียงพอนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราต้องกินผักผลไม้ให้ได้ 400 กรัมค่ะ ข้อที่2นะคะ ทานไฟเบอร์มากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะท้องอืดได้ค่ะข้อที่3นะคะ ดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะ 1 วันนะคะ เราต้องดื่มน้ำอย่างน้อยนะคะ ให้ได้ 1.5 หรือ 2 ลิตรนะคะ ต่อวัน แล้วก็หลังตื่นนอนนะคะ ควรดื่มน้ำ 1-2 แก้ว เพื่อกระตุ้นการขับถ่ายนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ขาดการออกกำลังกาย เราควรต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยประมาณ 30 นาที และจะช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ 5. ไม่ได้ฝึกวินัยในการขับถ่ายนะคะ เกิดจากการขับถ่ายไม่เป็นเวลา แนะนำให้ขับถ่ายหลังตื่นนอนทุกเช้า และทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ถ้าใครถ่ายไม่ออกตอนเช้านะคะ บี้ขอแนะนำไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ 1 ซองเท่ากับผัก 1 กิโลกรัมเลยนะคะ สามารถกดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ